ครับมาเที่ยวชมวัด พระอาจารย์อุทัย อุตโย วัดวิหารสูง ตำบลชัยบุรีจังหวัดพัทลุงนะครับวัดวิหารสูงซึ่งมีพระอาจารย์ อุทัยอุตโยนะครับพระเกจิอาจารย์ดังของจังหวัดพัทลุงนะครับ นี่เป็นวิหารนะครับเป็นที่สำนักของพระอาจารย์นะครับ ซึ่งพระอาจารย์เป็น ศิษย์ รุ่น หลังของสำนักสักกศิลาขออ้อนะครับ วัดดังจากจังหวัดพัทลุงนะครับ นี่โบสถ์นะครับนี่โบสถ์ สวยงามมากนะครับ เนี่ยทางวัดเพิ่งผ่าน การทอดกฐินไปนะครับซึ่ง ยอดก็ ประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะครับปีนี้ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาจาก ประเทศมาเลเซีย ไม่ได้เข้ามานะครับปีนี้ นี่นะครับ พระอาจารย์ ปราณบุญนะครับปราณบุญนี่เป็น ปราณบุญใน ส่วนของมโนรานะครับท่านปราณบุญนะเคารพ ที่เป็นที่เคารพสักการะของ มโนรานะครับ นี่วัดกำลังก่อสร้างโรงฉันนะครับ นี่เรือหงส์สำหรับไว้ กฐินในปีนี้นะครับที่ผ่านไป วัดวิหารสูง ตำบลชัยบุรีเมืองเก่าพัทลุง อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับ เดี๋ยวด้านในพระอาจารย์ยังไม่อยู่นะครับวันนี้พระอาจารย์ กำลังมีติดกิจนิมนต์อยู่
ต้องขอขอบคุณ
ไปดู ในโบสถ์นะครับเป็น
คลิปจาก จ่าเอกไชยยงเทียบพุฒดำรงกุล
โบสถ์สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ
นะคะ ที่ส่งคลิปนี้มาให้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครได้ผ่านมาที่จังหวัดพัทลุง ก็อย่าลืมมาแวะทำบุญที่วัดแห่งนี้นะคะ เรากำลังขาดแคลนเรื่องหอ
เดี๋ยวในช่วงวันเดือนเพ็ญเดือน 12นะครับก็มี
พัก ประทานอาหารนะคะ
พิธีลอยกระทงและก็ อาบน้ำทางพระเวท ในคืนเดือนเพ็ญนะครับในจันทร์เพ็ญ วันลอยกระทงวันที่31นี้นะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย